มณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ท่านเจ้าภาพในการจัดกาแฟยามเช้านะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงกลาโหม ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่ทำให้กาแฟยามเช้าในวันนี้ เป็นกาแฟยามเช้าที่วิเศษที่สุดในโลกค่ะ และเป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้มีวาสนามาร่วมกาแฟยามเช้านะคะ อยู่มาหลายจังหวัดแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งค่ะ ในวันนี้ดิฉันมาในนามเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาค่ะ แล้วก็วันนี้ท่านเลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยานะคะ ท่านประจำจังหวัดก็ได้กรุณามาร่วมในกิจกรรมกาแฟยามเช้า มาวันนี้เราจะมาบอกบุญค่ะ เป็นการกระแสเป็นการขยายกระแสบุญ ให้ทุกท่านที่ได้รับฟังนะคะ ได้มีจิตเมตตาเป็นกุศล ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เราจะจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและก็งดงามที่สุด คืองานประจำปีของเราค่ะ งานฤดูหนาวสืบสาน ประเพณีของดีเมืองพะเยาหรือจังหวัดพะเยานะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้เป็นการจัดที่งดงามที่สุด สถานที่คือริมกว้านพะเยา บริเวณพระอนุสาวรีย์พระพระขุนพระขุนงำเมืองนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่งดงามคงจะหาจังหวัดอื่น มาเทียบเทียมได้ยาก สิ่งสำคัญคือตอนนี้นะคะ ร้านสำคัญของเราก็คือร้านกาชาด ท่านคงจะไม่ปฏิเสธว่า งานประจำปีของทุกจังหวัดนั้น ร้านกาชาดเป็นจุดสำคัญจุดขาย กาชาดช่วยท่านท่านช่วยกาชาด และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจะไปอุดหนุนร้านกาชาดนั้น ก็จะกลับคืนสู่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยา เราทำงานทุกวัน ดิฉันมีความภูมิใจผูกพันมาก อยู่มา สี่สิบ วันเหมือนอยู่มาสักสิบปี มันเป็นสัญญาเก่านะคะ ที่ท่านผู้ว่าและดิฉันได้เคยสั่งสมมาจึงมาต่อยอดในวันนี้ ร้านกาชาดนะยังต้องการของรางวัลอีกมากมายนะคะขอขอประชาสัมพันธ์ว่าหน่วยงานที่มีจิตเมตตากุศลและทุกท่านนะคะ ที่ต้องการจะต่อยอดต่อกระแสบุญ ร้านกาชาดของเราตอนนี้มีรางวัลจากมอเตอร์ไซค์ยังขาดแคลนอยู่นะคะ แล้วก็มีรางวัลที่สองที่สามที่ยังรอความเมตตาจากท่านอยู่ ในวันรวมน้ำใจนั้นจะมีวันที่สี่ธันวาคมนะคะ เราจะจัดวันรวมน้ำใจบริเวณหน้าศาลาประชาคมนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดค่ะได้กรุณามาประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงค่ะท่านคงจะกลับไปแล้วนะคะอยากก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าท่านใดที่ต้องการจะร่วมบริจาคของรางวัลนะคะกับเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา เพื่อให้งานของเรามีคุณค่า ทุกบาททุกสตางค์ที่พ่อแม่พี่น้องมาอุดหนุนร้านกาชาดนั้น ก็จะกลับคืนสู่นะคะประชาชนชาวจังหวัดพะเยาตามพันธกิจของสภากาชาดไทย แปด ประการค่ะ ขอบพระคุณและหวังว่าจะพบทุกท่านในวันที่ สี่ ธันวาคม และวันงานฤดูหนาวของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและ